จันทบุรีท่องเที่ยวหมู่บ้านไร้แผ่นดินการเที่ยวชมหมู่บ้านไร้แผ่นดิน หมู่บ้านที่มีความเป็นมายาวนานกว่า100 ปี เที่ยวชมความงามความสมบูรณ์ของธรรมชาติแห่งเดียวในภาคตะวันออก ชมฝูงเหยี่ยวแดงกลางทะเล ทั้งหมดนี้ได้รับการสนับสนุนให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วิถีชุมชน อยู่ในพื้นที่ตำบลบางชัน อำเภอขลุงนายไพรินทร์โอราลไพบูลย์ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 2 ตำบลบางชันกล่าวว่าหมู่บ้านไร้แผ่นดินอยู่ในพื้นที่หมู่ 2 ของตำบลบางชัน ซึ่งเป็นตำบลทางตอนล่างของอำเภอขลุง มีพื้นที่อยู่บริเวณริมปากแม่น้ำเวลุ รวมถึงส่วนที่เชื่อมต่อกับจังหวัดตราด หมู่บ้านไร้แผ่นดินอยู่บริเวณที่คลองบางชันใหญ่ไหลออกไปยังแม่น้ำเวลุอยู่ในพื้นที่ตำบลบางชัน มีเนื้อที่ประมาณ 64.4 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 40,305 ไร่ มีลักษณะเป็นเกาะและป่าชายเลนที่อยู่ในพื้นที่ป่าสงวน พื้นที่ส่วนใหญ่ติดทะเลอ่าวไทย และส่วนที่อยู่ใกล้ปากแม่น้ำเวลุดอกจัน ซึ่งเป็นบริเวณที่มีลำคลองผ่านหลายสาย ชาวบ้านบางชันส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการประมง ในลักษณะประมงพื้นบ้านเช่น การเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยแครงวาง ลอบปูแร้วปูเบ็ดราวเบ็ดธงยกยอทอดแหและหลักโพงพางหมู่บ้านไร้แผ่นดิน เดิมเคยเรียกกันว่าบ้านโรงไม้บ้านปากน้ำเวลุ หรือบ้านไร้แผ่นดินเป็นชุมชนที่มีความเป็นมายาวนานประมาณ 135 ปีมาแล้วโดยเริ่มมาตั้งแต่ก่อนปีพ.ศ. 2410 มีชาวจีนที่เดินทางอพยพเข้ามาในไทย ทำการค้าขายติดต่อไปถึงกรุงเทพมหานคร เมื่อผ่านมาที่จันทบุรีได้นำเรือมาหลบลมมรสุมในบริเวณลุ่มน้ำเวลุและเห็นว่าเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทะเล มีสัตว์น้ำมากมาย จึงได้ทำการประมงจนกลายเป็นอาชีพถึงทุกวันนี้ ต่อมาได้มีการเปลี่ยนจากเรียกว่าบ้านโรงไม้ เป็นหมู่บ้านไร้แผ่นดิน โดยคำว่าไร้แผ่นดิน ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงผู้อพยพที่ไร้สัญชาติ หรือผู้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยแต่เป็นการเรียกเพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะการอยู่อาศัยของชุมชน ที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ในเขตลุ่มน้ำที่เป็นส่วนหนึ่งของทะเลมีน้ำล้อมรอบโดยไม่ได้อยู่บนผืนแผ่นดิน ปัจจุบันนี้การเข้าถึงชุมชนยังต้องใช้การติดต่อทางเรือ เพราะยังไม่มีถนนเชื่อมกับชุมชนภายนอก และชุมชนใกล้เคียงการเดินทางจากหมู่บ้านไปยังเมืองทำได้โดยการใช้เรือ ซึ่งแต่ละวันมีเรือโดยสารเข้าออกวันละหนึ่งเที่ยวให้ชาวบ้านได้ออกไปซื้อของใช้จำเป็นกลับมายังหมู่บ้านนั้น ประชากรที่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านไร้แผ่นดิน ปัจจุบันมีเกือบ 300 กว่าหลังคาเรือนมีประชากรอยู่มากกว่า 1,000 คนบางบ้านยังเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ ที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่อพยพมา บางบ้านได้ปรับให้เป็นที่พักอาศัยแบบโฮมสเตย์ แปรรูปผลิตผลทางทะเลเช่นทำกุ้งแห้งกุ้งต้มหวาน กะปิหมึกแห้งปลาเค็มขายสินค้าท้องถิ่นของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่หมู่บ้าน เป็นต้นสำหรับปัญหาสำคัญของหมู่บ้านมีอยู่7เรื่องใหญ่ๆ คือไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่อยู่อาศัย เครื่องมือทำกินผิดกฎหมายบุกรุกป่าสงวนเรื่องขาดน้ำกินน้ำใช้ การกัดเซาะชายฝั่งการลุกล้ำลำน้ำ หมู่บ้านวอบางตักขาดไฟฟ้าสำหรับเรื่องน้ำยังไม่มีประปาชาวบ้านเดือดร้อนมากต้องอาศัยน้ำฝนหรือซื้อน้ำจากที่อื่นมาใช้อุปโภคบริโภค การประกอบอาชีพหลักของชุมชนยังคงเป็นการทำประมง ตกปูหาปลายกยอกุ้งเลี้ยงปลาในกระชังเลี้ยงหอยนางรมทำกุ้งแห้งดอกจันและทำเคยดอกจันดอกจันซึ่งถือว่าลุ่มน้ำเวลุ ยังคงเป็นครัวขนาดใหญ่สำหรับชาวบางชันที่ยังมีอาหารทะเลสดให้กินได้ตลอด นอกจากนี้ชาวบ้านยังมีรายได้จากการขายสินค้าแปรรูปจากการทำประมงอีกด้วย แต่สิ่งของหายากและแพงที่สุดคือน้ำจืดช่วงนี้ต้องอาศัยการกักเก็บน้ำฝนไว้ใช้ หรือซื้อมาจากฝั่งบก และราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับใช้กับพาหนะ ที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวบางชันส่วนกิจกรรมที่เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการท่องเที่ยวบริเวณลุ่มน้ำเวลุ การล่องแพการชมเหยี่ยวแดง ลงพื้นดินสัมผัสกับทะเลแหวกหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติเป็นสิ่งที่หาชมได้ยาก ชมวิถีความเป็นอยู่ของชุมชนชาวเล วัดโบราณสมัยรัชกาลที่ 5 จากหลักฐานเอกสารสิทธิ์ที่ทางราชการออกให้โรงเรียนวัดบางชันที่เก่าแก่มากอยู่คู่กับชุมชน นางสาวจุไรรัตน์แก้วขาวครูสาว โรงเรียนวัดบางชันบอกว่ามาอยู่สอนหนังสือที่โรงเรียนแห่งนี้ 12 ปีก็พยายามปรับตัวเข้ากับบริบทพื้นที่เพื่อให้อยู่ได้ ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรี เขต 2 ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในส่วนที่ทางโรงเรียนขาดแคลนต้องการความช่วยเหลือ ในส่วนของครูจะได้เบี้ยพิเศษรายละ 2,000 บาทเป็นค่าเรือค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายน้ำไฟ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้มีชาวบ้านเปลี่ยนจากอาชีพประมงมาประกอบธุรกิจโฮมสเตย์ซึ่งมีมากกว่า 20 แห่งเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวมากินมาพักแล้วมีกิจกรรมหลากหลาย กินปูดูเหยี่ยวเที่ยวบ้านไร้แผ่นดินโดยคิดเป็นแพ็กเกจหัวละ 1,600 บาทต่อหัววันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ 1,700 บาทต่อหัว ทำให้สามารถสร้างรายได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการมากคือช่วงเดือนพย.ถึงเมษายนเพราะเป็นช่วงหมดมรสุมการเดินทางสะดวกปลอดภัย บริเวณบางชันมีกิจกรรมอีกหลากหลายที่สามารถคุยติดต่อสอบถามกับทางโฮมสเตย์ได้โดยตรง เดินชมหมู่บ้านไร้แผ่นดินชมฝูงเหยี่ยวแดงชมทะเลแหวก ศึกษากิจกรรมวิถีชีวิตชุมชนบางชัน และการประกอบอาชีพของชาวบ้านนั่งเรือชมป่าชายเลนสักการะหลวงพ่อปากน้ำเวลุศาลเจ้าพ่อปากน้ำเวลุ เที่ยววัดบางชัน วัดอรัญสมุทธาราม การล่องแพเปียก พายเรือคายัก การงมหอยแครง การตกปลาดักลอบปลา เที่ยวเกาะจิกติดต่อสอบถามเพิ่มเติม องค์การบริหารส่วนตำบลบางชันที่อยู่ 87 ตำบลบางชัน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีติดต่อ 039 460 951
พื้นที่ตรงนี้เนาะเป็นพื้นที่หมู่2ในตำบลบางชันนะครับก็มีประชากรประมาณสัก พันนิดๆนะครับเพราะงั้นมีหลังคาเรือนอยู่ประมาณ300หลังคาเรือนนะครับตามประวัติที่มาที่ไปของหมู่บ้านนะครับก็คือ จากที่เราค้นคว้าในเรื่องของที่มาที่ไปนะครับก็ทราบข้อมูลคือเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าย้อนกลับไปเลยแม้สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีเรื่องของร.112คงจำได้นะตามประวัติศาสตร์นะฝรั่งเศสจะยึด ประเทศไทยนะครับแต่ฝรั่งเศสเนี่ยนักล่าอาณานิคมเขามาสำรวจค้นพบหมู่บ้านแห่งนี้นะครับโดยบันทึกไว้ว่าค้นพบหมู่บ้านปากน้ำเวลุนะครับใช้คำว่าปากน้ำเวลุปี 2401 นะครับสมัยรัชกาลที่4นะครับในบันทึกของฝรั่งเศสบันทึกว่าค้นพบหมู่บ้านปากน้ำเวลุโดยชุมชนจีนตั้งอาศัยอยู่นะครับอันนี้เป็นที่มาที่ไปก็ที่เราได้สืบค้นมานะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจของ ชาวหมู่บ้านปากน้ำเวลุหรือบ้านลงไม้หรือบ้านไร้แผ่นดินก็ได้เพราะเรามี3ชื่อนะครับ เดี๋ยวคงจะเล่ากันต่อว่าชื่อที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับจากตรงนั้นนะครับก็คือเรื่องของใบวิสุงคามสีมานะครับก็ต้องบอกว่าวัดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยใช้คำว่าวัดอรัญสมุทรารามนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นวัดบางชันนะครับ จากที่ฝรั่งเศสบันทึกค้นพบหมู่บ้านปากน้ำเวลุนะครับมีการตั้งหมู่บ้านขึ้นมาจนกระทั่งมีเรื่องของการสร้างในเรื่องของ วัดนะครับก่อนที่จะมีการสร้างวัดต้องมีการขออนุญาตนะครับทางส่วนทางราชการนะครับแล้วเราก็ได้รับใบอนุญาตในเรื่องของการสร้างวัดก็คือใบวิสุงคามสีมานะครับปี 2441 สมัยรัชกาลที่5นะครับรวมถึงทำให้เราเนี่ยสามารถ ผลักดันนะครับในส่วนของฝ่ายปกครองฝ่ายบริหารนะครับร่วมกันเข้าสู่หานักการเมืองจนกระทั่งเราได้ใช้ใบวิสุงคามสีมาเป็นหลักฐานในการขอเรื่องของการใช้ไฟฟ้านะครับจนกระทั่งเราได้ไฟฟ้ามาใช้ในปี 2546 ก็ประมาณ 20 ปีอันนี้เป็นเรื่องที่มาที่ไปของหมู่บ้านนะครับส่วนเรื่องปัญหานะครับไปลงถึงปัญหากันบ้างปัญหาของเราเนี่ยมีปัญหาสัก7เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องที่1ก็คือเรื่องไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่อยู่และที่ทำกิน2เครื่องมือทำกินผิดกฎหมาย3บุกรุกป่าสงวน4ขาดน้ำดื่มน้ำใช้5กัดเซาะชายฝั่ง6ลุกล้ำลำน้ำ7บ้านเลนตักยังขาดกระแสไฟฟ้าใช้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนหมู่บ้านผมเนี่ยมี3หมู่บ้านย่อยนะครับบ้านเลนตัก1หมู่บ้านบ้านแหลมย่า1หมู่บ้านส่วนณตรงที่เรายืนกันอยู่นี่นะครับใช้3ชื่อชื่อที่1ชื่อบ้านปากน้ำเวลุชื่อที่2เนี่ยเป็นชื่อภาษาถิ่นเรียกว่าบ้านลงไม้ส่วนชื่อที่3เนี่ยใช้เรื่องการท่องเที่ยวก็คือหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับไม่อยากปัญหาที่บอกไปนะครับ7เรื่องเนี่ยปัญหาถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ทุกเรื่องนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานะครับรวมถึงสถานที่ราชการนะครับจะมีวัดโรงเรียนรพ.สต.นะครับส่วนโรงเรียนเนี่ยนะครับก็สร้างนะตามที่พอจำได้นะครับตามที่ได้เคย เรียนมาจากโรงเรียนวัดบางชันนี่นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณปีประมาณ 2,500 นะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นนะหรือก่อนหน้านั้นก็เคยมีการตั้งโรงเรียนแต่ใช้สถานที่วัดเป็นโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาอย่างที่บอกนะปัญหาที่สำคัญแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ของชาวตำบลบางชันนะครับต้องบอกเป็นของตำบลนะครับก็คือเรื่องน้ำ น้ำนะครับเราใช้น้ำหลักเนี่ยของเราคือใช้น้ำเรื่องของน้ำฝนเป็นหลักนะครับน้ำเราใช้น้ำเดือนไหนครับประมาณ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาประมาณนั้นนะครับส่วนพอหลังตุลาปุ๊บเนี่ยสิ้นเดือนตุลาน้ำจะขาดนะครับเริ่มซื้อน้ำเดือนแรกคือเดือนพฤศจิกาไปซื้อที่ไหนครับวิ่งเรือไปถึงฝั่งจังหวัดตราดประมาณ45นาทีต่อเที่ยวนะครับวิ่งกลับอีก45นาทีรวมแล้วประมาณชั่วโมงครึ่ง ปริมาตรน้ำนะครับชาวบ้านเขาเรียกว่า1แท้งใน1แท้งเนี่ยมี 1,400 ลิตรนะครับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่280 บาทนะครับ ในครัวเรือนเนี่ยอยู่5คนใช้ได้ประมาณสัก5วัน ประมาณวันละประมาณ55 บาท55 25รวมแล้วเนี่ยเราใช้น้ำเนี่ยวันละ55 บาทถึง60 บาทนะครับ2เดือนนะครับในเวลา2เดือนคือเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวา2เดือนนะครับ ใน2เดือนนี้แหล่งน้ำที่1เนี่ยอยู่ใกล้กับเรือนะครับใช้ปั๊มน้ำดูดลงมาพอประมาณเดือนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาอีก5เดือนเนี่ยน้ำแหล่งที่1แห้งต้องใช้รถวิ่งออกไปประมาณสัก10 กิโลเอาน้ำใส่รถมา1เที่ยวแล้วก็เอาลงเรืออีก1ต่อนะครับน้ำขยับราคาเป็น380 บาทนะครับสรุปใน ใน 5 เดือนหลังเนี่ยเราใช้น้ำประมาณ 7 หรือ 80 บาทต่อวัน อันนี้เป็นปัญหาใหญ่รวมถึงโรงเรียนด้วยรวมถึงสถานที่สำคัญ เช่นโรงเรียนเอ่ยรพสตเอ่ยอะไรต่างๆ รวมถึงชาวบ้านโฮมสเตย์นะครับ ทุกคนก็ใช้น้ำที่มันเป็นราคาที่แพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยต้องปรับตัวในการใช้น้ำนะครับ เพราะมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะครับ ก็นำเสนอประมาณนี้ครับเรื่องของปัญหา
สมนึกวิสุทธิ์ผู้สื่อข่าวจังหวัดจันทบุรีชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน